สวัสดีครับ ศูนย์คิริคาของเราวันนี้ก็ได้ลูกค้าได้นำรถมาเคลือบแก้วเซรามิกนะครับผมก็ลูกค้าท่านนี้มาแต่ ต่างจังหวัดนะครับสุพรรณบุรีนะครับผมซึ่งนำได้นำรถฮอนด้านะครับตัว Accord ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ซึ่ง ลูกค้าได้เคยได้เอารถ คันหนึ่งมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวนั้นจะใช้ตัว เก้า เอช อยู่ครับ ตัวนี้ลูกค้าเลยเลือกแพ็กเกจตัวพรีเมียมครับเซรามิก สิบ H Crystal Coat นะครับผม ก็ได้ประเมินรอยเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าลูกค้าเนี่ย ก็ มีริ้วรอยอยู่บ้างนะครับ เป็นขนแมวนะครับ เป็นเส้นเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ เพราะว่าสี Honda เนี่ยเป็นสีที่อ่อนนะครับ เกิดรอยง่ายครับ การเคลือบแก้วไว้เนี่ยเคลือบเซรามิกไว้เนี่ยมันจะช่วยกันของการเกิดรอยได้ดีกว่านะครับผม หลังจากที่เราได้ประเมินรอยเรียบร้อยแล้ว เอออันนี้ครับตรงเนี้ยที่วิ่งมาแต่ไกลนะครับ มาคาบแมลงเต็มเลยนะครับผม หลังจากที่เราได้ประเมินรอยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วขั้นตอนของเราก็จะได้นำรถเนี่ยไปล้างแล้วก็ ลงดินน้ำมันเก็บพื้นผิวให้เตรียมให้ดีก่อนนะครับ ก่อนการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราดูไอ้ไอ้ตัว ข้างในนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอารถไป ล้างทำความสะอาดนะครับ เบาะนะครับยังอันนี้ยังรถใหม่ยังคุมอยู่นะครับรถลูกค้าเพิ่งได้ออกมาได้สองวันนะครับ เดี๋ยวเราคุมไว้เผื่อว่า คราบ ฝุ่นต่างๆหรือว่า กลิ่นต่างๆมันจะสกปรกหรือว่าไปโดนเบาะนะครับ ครับ ดูก่อนนะครับผม ศูนย์คิริคาของเราจะเน้นเคลือบแก้วเต็มระบบนะครับตอนนี้เราก็มีทั้งสองทางเลือกให้ลูกค้านะครับ มีทั้งตัว แพ็กเกจ เก้า เอช แล้วก็แพ็กเกจ สิบ เอช นะครับ ยังไงลูกค้าสนใจก็ สนใจก็มา ที่ร้านเราได้นะครับ หรือว่าสอบถามที่ที่ร้านเราได้เนาะยังไงเราขอตัวเอารถไปทำความสะอาดแล้วกลับมารีวิวให้ใหม่นะว่ามีอะไรบ้างอีกเนาะโอเคครับสวัสดีครับ